ทุกคนครับ มื้อเช้าวันนี้นะครับผมก็จะเป็นต้มยำทะเลรวมน้ำข้นนะครับ ข้าวเปล่านี่ครับ มีปลาหมึก มีกุ้ง มีปลาดอลลี่ ทะเลรวมเลยครับผม นี่ครับผม น้ำข้นๆ เลยครับ นี่ครับผม โอ้ มาครับผม มาทานกันเลยครับ มาครับผม ร้อนๆ เลยครับผม มาขอชิมดูก่อน <laughs> รสชาตินี่คือจะเป็นเปรี้ยวนำ เค็มตาม แล้วก็ออกหวานนิดๆ นะครับผม นี่ ชิมปลาหมึกก่อนเลยครับผม นี่ครับ ปลาหมึกสดๆ เลยครับผม โอเค โอเคครับผม ปลาหมึกค่อนข้างโอเคนะครับผม ที่ผมสั่งมาก็จะเป็นทะเลรวมนะครับ มีปลาหมึก มีกุ้ง แล้วก็มีปลาดอลลี่ มีอยู่สามอย่างนะครับผม นี่กุ้งก็สดดีนะผมทุกคน ปลาดอลลี่ก็นุ่มๆ ดีครับผม ไปแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ